มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักวอลเลย์บอลคนนี้ด้วยนะครับใจบุญเหลือเกินนะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้า สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ นักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับทางสาธารณะนะครับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็ยกย่อง มากๆนะครับนั่นก็คือพิมพิชยาก๊กรัมนะครับ ที่ไปบริจาคนะครับโรงพยาบาลนะครับให้โรงพยาบาลกระสังนะครับ เป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ทรัพยากรนะครับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ บีมนะครับพิมพิชยาก๊กรัมนะครับ ได้ไปนะครับที่โรงพยาบาลกระสังนะอีก แล้วก็มีการบริจาค ปัจจัยนะครับ ใน Facebook นะครับของบุรีรัมย์นะครับของโรงพยาบาลกระสังแล้วก็ได้ โพสต์นะครับ ก็ได้มอบนะครับทาง มอบเกียรติบัตรนะครับให้บีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนะครับ โรงพยาบาลกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ชื่นชมมากๆนะครับสำหรับบีมพิมพิชยาก๊กรัมนอกจากจะเป็นนักวอลเลย์บอลที่เล่นค่อนข้างดีแล้วนะครับบีหลังนะครับแล้วก็มีจิตใจที่เมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนะครับ แล้วก็เธอนะครับเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับ น่าจะเกือบ20คนแล้วนะครับ ก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นภาพที่ดีมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ บีมนะครับยังบริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลอีก 50,000 บาทนะครับเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะและทางบริการทางการแพทย์นะครับ นอกจากนี้นะครับน้องบีมนะครับยังน่าจะเป็นไอดอลของน้องๆนะครับไปโรงเรียนนะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมบูรณาการสร้างแรงบันดาลใจด้านกีฬาให้กับน้องๆนะครับน้องๆทุกคนอาจจะมีไอดอลของเขาอยู่แล้วนะครับ อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแล้วครับทำให้น้องๆมีความฝันนะครับที่จะเป็นนักกีฬาในทีมชาติของวอลเลย์บอล หรือ อาจจะเป็นนักกีฬาประเภทอื่นนะครับก็ถือว่าเป็นหลักคิดนะครับให้กับน้องๆเยาวชน ซึ่งก็มี ความสนใจในนักกีฬา คิดว่าน่าจะมีนักกีฬาที่อาจจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเพจ Facebook ของโรงพยาบาลกระสังวิทยาคมนะครับเป็นกิจกรรมที่ร่วมกับโรงพยาบาลกระสังหน่วยงานอำเภอกระสังสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระสังสำนักงานสาธารณสุขร่วมกันนะครับจัดกิจกรรมบูรณาการสร้างแรงบันดาลใจในด้านกีฬาใส่ใจความปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดนะครับแขกรับเชิญนะพิมพิชาโกกรำนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่บีมนะพักฟื้นนะครับก่อนที่จะไป ลีกนอกนะครับและอาจจะยังไม่ทราบเป็นลีกไหนบางคนก็อาจจะ วิเคราะห์นะครับว่าไปลีกเยอรมันหรือไม่นะครับก็อาจจะไปญี่ปุ่นเหมือนเดิมหรือไม่นะครับหรือไปลีกยุโรปนะครับ ก็อาจจะ รอ confirm จากเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางสโมสรนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าน้องบีมของเรานะครับจะไปเล่นให้ทีมไหนนะครับ อาจจะเป็นมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ ทางเพื่อนๆก็ไปกันเกือบหมดแล้วนะครับโมเมนะครับรอปิดบุคาเรสต์นะครับ นิชกรบุญเลิศนะครับ ไปที่อาเซอร์ไบจันนะครับ ถือว่าไปลีก บูคาเรสต์โรมาเนียแล้วก็อาเซอร์ไบจันนะครับ เป็นลีกยุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะครับให้กับนักกีฬา แล้วก็ตัวเองนะครับเพื่อกลับมาเล่นร่วมกันนะครับเพื่อทุกคนจะได้มีการพัฒนานะครับแต่ละลีกแต่ละสโมสรนะครับแต่ละ ประเทศนะครับมีการพัฒนามีการเล่นมีความแตกต่างอย่างไรซึ่งก็เป็นผลดีนะครับอย่างที่โค้ช ด่วนบอกนะครับว่า ถ้าไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับเพราะว่าจะมี ผู้เล่นที่มีอิทธิพลแล้วก็มีความสูงมีความเก่ง มากกว่าอยู่ในประเทศไทยนะครับ เป็นการ พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเป็นมิตินิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศเกือบจะ 100% เลยทีเดียวนะครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า ให้ความ กำลังใจนะครับให้สนับสนุนนะครับทีมชาติไทยวอลเลย์บอลนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจกับน้องบีมและนักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ไปเล่นลีกต่างประเทศต่อไปนะครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ